นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กลุ่มบริษัทวัฒนาเริ่มธุรกิจจากการค้าอะไหล่ รถ Forklift รถบรรทุก รถยนต์ ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อ วัฒนาอะไหล่ยนต์ ย่านวรจักร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้เริ่มดำเนินธุรกิจนำเข้าขายอะไหล่รถ Forklift เป็นหลัก จำหน่ายอะไหล่ทั้งปลีกและส่ง โดยเป็นตัวแทนจำหน่ายและนำเข้าอะไหล่แท้แบรนด์อื่นๆจากต่างประเทศจนถึงปัจจุบัน ซึ่งยังคงพัฒนาและขยายธุรกิจค้าอะไหล่รถ Forklift อย่างต่อเนื่อง ภายใต้ชื่อ บริษัทวัฒนามอเตอร์เวิร์กจำกัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณวัฒนะทรัพย์อำไพกุล และคุณกาญจนาทรัพย์อำไพกุล ประธานบริหาร บริษัทวัฒนามอเตอร์เวิร์กจำกัด ได้เล็งเห็นว่าการค้าอะไหล่เป็นเวลากว่า สิบ ปี ควรเพิ่มศักยภาพ จึงเดินทางไปยังญี่ปุ่น เกาหลี ยุโรป และจีน นำเข้ารถยก และเครื่องมือรถยกทั้งใหม่ และมือสองใช้แล้ว มาจำหน่ายในประเทศไทย โดยใช้ชื่อบริษัท WATTANA INDUSTRIAL จำกัด
สวัสดีครับผมชื่อวัฒนะทรัพย์อำไพกุลเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท WATTANA INDUSTRIAL ก็บริษัทผมก็เป็นบริษัทเล็กๆนะเมื่อก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เราก็ทำการค้ามาโดยตลอดต่อมาถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะบริษัทเราก็ค้าขายดีขึ้นตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทวัฒนามอเตอร์เวิร์กนะเราก็ได้ไปยังต่างประเทศนำเข้าพวกอะไหล่รถยนต์รถยกนะมาเข้ามาจำหน่ายนะเราก็เห็นว่าบริษัทเราก็สมควรที่จะบุกเบิกให้ก้าวหน้าต่อไปต้องขอบคุณทุกๆคนทุกๆฝ่ายพี่ๆทั้งหลายเนี่ยที่ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ครับด้วยความขอบคุณเป็นอย่างมากครับ
ด้วยเหตุนี้ บริษัท WATTANA INDUSTRIAL จำกัด จึงได้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถ Forklift รุ่นใหม่ ออกแบบและดีไซน์จากยุโรป คุณภาพทันสมัย ราคาคุ้มค่า ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้นำเข้ารถ Forklift จากประเทศจีน ที่มีคุณภาพระดับพรีเมียม เป็นรายแรกในประเทศไทย จนถึงปัจจุบัน บริษัท WATTANA INDUSTRIAL จำกัด ได้นำเข้ารถ Forklift จากบริษัท ชิโนอเมริกันเจ้อเจียง ยู เอ็น ForkLift จำกัด เป็นบริษัทผู้นำด้าน Innovation การออกแบบภายใน และสมรรถนะ ในการผลิตรถ Forklift เป็นอันดับต้นๆของประเทศจีน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ สี่สิบแปด ได้ขยายและย้ายโชว์รูมจากย่านสุขสวัสดิ์มายังเลขที่ ห้าเก้าห้า ถนนพระรามสอง แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพ จนถึงปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทได้เพิ่มสายงานธุรกิจ โดยได้รับแต่งตั้งเป็นโชว์รูม พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจร รถเพื่อการพาณิชย์ บริษัททาทามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทสามมิตรกรีนพาวเวอร์จำกัด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ได้รับความไว้วางใจ จากบริษัทโฟตอนออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมาย ผู้นำรถเพื่อการพาณิชย์แบบครบวงจร
สวัสดีครับ ผมยิ่งวัฒน์ ทรัพย์อภัยกุล ผู้จัดการทั่วไปบริษัท WATTANA INDUSTRIAL จำกัด บริษัทของเราเป็นผู้นำทางด้านรถเพื่อการพาณิชย์ เรามีผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆ มากมาย เช่น รถยก Forklift อะไหล่รถยก Forklift อุปกรณ์ขนถ่ายต่างๆ รถยนต์และรถกระบะเพื่อการพาณิชย์ เรามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆของเรา คุ้มค่าคุ้มราคา และจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ธุรกิจของท่านได้ครับ
ด้วยธุรกิจที่ All in One และเพื่อการตอบสนองความพึงพอใจของผู้ใช้สินค้าอย่างสูงสุด จึงทำให้บริษัท WATTANA INDUSTRIAL จำกัด ได้วางระบบการให้บริการหลังการขายแบบครบวงจร การรับประกันผลิตภัณฑ์อะไหล่และค่าแรงต่างๆ สามารถสอบถามปัญหาทางโทรศัพท์ฟรี ตลอดอายุการใช้งาน มี spare part book ตรงตามตัวรถเชื่อถือได้ และบริการ mobile service ให้กับลูกค้า
ก็สวัสดีครับ ผมพิชาญนะครับ สุนทรกำพลรัตน์ ก็เป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท ที ซี พี Industry นะครับ ซึ่งเป็นบริษัททำเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์ เราใช้ บริการของทาง ยู เอ็น ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็เป็นที่พึงพอใจนะครับ สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุด มีปัญหาอะไรสอบถามติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็นข้อดีเลยที่ทางเราเลือกใช้บริการของทาง ยู เอ็น ในความคิดส่วนตัวผม ผมแนะนำ ยู เอ็น ครับ
UN Forklift New N Series Focus on Quality เครื่องยนต์ดีเซล N Series เครื่องยนต์ Isuzu แท้จากประเทศญี่ปุ่น มาตรฐานยูโร สาม ประหยัดน้ำมันคงทน กระปุกพวงมาลัยอีตันแท้จากประเทศอเมริกา เกียร์จงฉวน ผู้ผลิตรายเดียวกับผู้ผลิตเกียร์เครื่องบิน และยานบินรายใหญ่ของประเทศจีน control valve ชิมัสึแท้จากโรงงานชิมัสึในประเทศญี่ปุ่น ปั๊มไฮดรอลิกชิมัสึแท้จากโรงงานชิมัสึจากประเทศญี่ปุ่น มอเตอร์สตาร์ทเดนโซแท้จากประเทศญี่ปุ่น ไดชาร์จฮิตาชิแท้จากประเทศญี่ปุ่น สายไฮดรอลิกแรงดันสูง ยี่ห้อเมกาซิสแท้จากประเทศอเมริกา เพลาหน้าเทคโนโลยีญี่ปุ่น ระบบบังคับเลี้ยวแบบ orbital ส่งผลให้วงเลี้ยวแคบลง หม้อน้ำทำจากอลูมิเนียมทั้งชิ้น พร้อมระบบการระบายความร้อนแบบพิเศษ ระบายความร้อนได้ดีกว่าหม้อน้ำทั่วไป ช่องลมด้านหลังกว้าง เสริมการระบายความร้อน แป้นพักเท้ามีช่องตรวจเช็คน้ำมันเกียร์ สะดวกต่อการบำรุงรักษา โครงสร้างตัวถังแข็งแรง พร้อมความหนาของเหล็กที่มากกว่าเดิม เพื่อความทนทานในการขับขี่ พื้นที่กว้างขวางรอบเครื่องยนต์ เพิ่มระบบการระบายความร้อนของตัวรถได้เป็นอย่างดี โครงสร้างภายในออกแบบตามระบบวิศวกรรม เพื่อการง่ายต่อการบำรุงรักษา ทำความสะอาด และยืดอายุการใช้งาน มีการรับประกันสินค้า ยาวนานถึง สิบแปด เดือน หรือ สองพัน ชั่วโมง ด้วยความเชื่อมั่น และได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า จึงทำให้บริษัท WATTANA INDUSTRIAL จำกัด มุ่งมั่นจัดจำหน่ายสินค้าคุณภาพในราคายุติธรรม พร้อมพัฒนาบริการหลังการขายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจสูงสุด เป็นคำมั่นสัญญาจากพวกเรา บริษัท WATTANA INDUSTRIAL จำกัด
บริษัท WATTANA INDUSTRIAL จำกัด ยินดีให้บริการค่ะ